เช่นเดียวกันค่ะตอนนี้นะคะมีข่าวว่าเสี่ยวมี่นะคะจากจีนตอนนี้ได้ย้ายไปที่เวียดนามแล้วนะคะเพื่อไปผลิตสินค้าป้อนลูกค้าอาเซียนนะคะเว็บไซต์
อืม
Global Times รายงานว่าผู้ผลิตโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเสี่ยวมี่นะคะออกมาบอกเมื่อวันอังคารว่าต้องย้ายส่วนการผลิตบางส่วนไปอยู่ที่เวียดนามนะคะเพื่อความสะดวกในการส่งสินค้าไปให้ลูกค้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะไทยนะคะแล้วก็กัมพูชาเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้นทุนการส่งสินค้านะคะสูงมากเพราะว่าพลังงานแพงนะคะมีราคาสูงนะคะค่าขนส่งในอาเซียนตอนนี้เขาบอกว่าขยับขึ้นมาตั้งแต่ช่วงโควิด
อืม ค่ะ
-19 ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทั้งนี้เพื่อการรักษาสมดุลระดับราคาให้สมเหตุสมผลนะคะเสี่ยวมี่จึงร่วมกับหุ้นส่วนนะคะที่มีอยู่แล้วนะคะในเวียดนามย้ายการผลิตในเวียดนาม
ค่ะ อืม
เป็นการย้ายเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะเพราะว่าการผลิตโทรศัพท์สมาร์ทโฟนในเวียดนามเนี่ยจะช่วยรองรับลูกค้าไทยกับมาเลเซียนั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งการเจรจาเพื่อที่จะย้ายฐานการผลิตครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในระหว่างการประชุมกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างครั้งที่ 7 นะคะที่เมืองพุกามของเมียนมาเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมค่ะโดยคุณหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเนี่ยเขาหารือกับคุณบุ๋ยถันซองนะที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของเวียดนามในเวทีนี้พูดถึงโอกาสค่ะในการร่วมมือในหลายๆด้านเลยนะคะปัจจัยสำคัญหนึ่งอย่างเลยก็คือการมองหาโอกาสย้ายฐานการผลิตจากจีนไปยังเวียดนามรวมถึงชาติอื่นๆในอาเซียนด้วยค่ะที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการขนส่งสินค้าในเวลาที่ต้นทุนขยับขึ้นหนักเลยนะคะเพราะว่าพลังงานราคาสูงขึ้นเวียดนามเนี่ยจีนเขามองว่าเป็นทางออกที่ดีนะคะเพราะว่ามีแรงงานเนี่ยที่ค่าแรงต่ำกว่าหลายๆประเทศในอาเซียนด้วยค่ะ
อืม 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 ใช่แล้วก็เป็นคู่แข่งของเราด้วยนะตอนนี้นะคะเขาบอกว่าแหล่งข่าวก็เผยด้วยว่าอาเซียนเนี่ยเป็นตลาดที่สำคัญของจีนไปแล้วตอนนี้เป็นคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดของจีนนะคะความร่วมมือทางด้านอุตสาหกรรมการผลิตระหว่างจีนแล้วก็อาเซียนในระยะยาวเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากโดยเฉพาะการย้ายฐานผลิตด้านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะเวลานี้อุตสาหกรรมในจีนหันไปเน้นการผลิตสินค้าเทคโนโลยีที่ใช้ฝีมือแรงงานชั้นสูงนะคะแล้วก็เตรียมย้ายอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานจำนวนมากออกไปผลิตนอกบ้านแล้วก็เริ่มทยอยย้ายฐานการผลิตไปเวียดนามหลายอุตสาหกรรมแล้วนะคะอย่างเช่นเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ค่ะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
ส่วนอุตสาหกรรมการผลิตด้านเทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อนนักนะคะเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็ทยอยย้ายเช่นกันนะคะบริษัทที่ย้ายไปแล้วนะคะอย่างเช่นบริษัท TCL เป็นผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะบริษัท BOE นะคะผู้ผลิตจอแสดงภาพรายใหญ่นะคะแล้วก็บริษัท Trina Solar ผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ไอ้บริษัท TCL เนี่ยไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อตุ๋นหม้อเครื่องปั่นอะไรที่มันเล็กๆกระทัดรัดและถูกๆเนี่ยบริษัทนี้ผลิตทั้งนั้นเลยที่ขายในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อนั่นสิคะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าผลิตมาจากเวียดนามด้วยตอนนี้
โอ้โหใครๆก็ไปเวียดนามกันตอนนี้นะคะซึ่งจีนเขามองค่ะว่าการย้ายฐานการผลิตจากจีนไปยังเวียดนามเนี่ยจะมีข้อดีเยอะเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าจะช่วยให้จีนเติบโตในตลาดโลกได้มากขึ้นนะคะและก็ยังควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดีกว่าด้วยเพราะว่าการผลิตบางอย่างเนี่ยฐานผลิตถ้าอยู่ในอาเซียนก็จะมีราคาที่ถูกกว่าจีนนะคะ
ใช่ อืม
นอกจากนั้นการย้ายฐานไปยังอาเซียนเนี่ยก็จะช่วยขยายฐานห่วงโซ่การผลิต
อืม
อุปทานการผลิตเนี่ยให้นำไปสู่การพัฒนาแบบบูรณาการ แล้วก็หลอมรวมความเป็นอาเซียนกับจีนให้เข้าด้วยกันได้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญมองค่ะว่าห่วงโซ่อุปทานเนี่ยจะยังคงอยู่ในจีนนะคะ แต่จะมีการขยายปีกออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างอาเซียนเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าโรงงานประกอบในเวียดนามเนี่ยก็ยังคงต้องใช้ชิ้นส่วนนะที่เป็นต้นทุนในการผลิตนะคะมาจากจีนเป็นหลักอยู่ดีค่ะ
อืม อืมจีนเขาวางยุทธศาสตร์การผลิตฉลาดมากวางแบบนี้ทำให้เรานี่ตัดขาดจากจีนไม่ได้เลยนะเพราะว่าโรงงานเราหนึ่งโรงงานเนี่ยต้องการชิ้นส่วนที่เป็นหัวใจจากจีนเนี่ย
ค่ะ อุ้ย เยอะเลย
เป็นร้อยชิ้นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าจะทะเลาะกับจีนก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะตอนนี้นะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอาเซียน Plus ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง16